up the ส่วนใหญ่นี่จะเป็นเรื่องราวของลามเกียรตินะ์ในมหากบรบอริยนะ อันนีนะ้เป็นรถมา้าแต่ทุ่งกุลกเกษตรรู้เปล่าไม่รู้